กันก็คือต้องลงในไลน์ก่อนที่จะลง YouTube 1 เดือนหรือ2 เดือนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาไม่ใช่เรื่องของแฟน นี่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
อร่อยไหมคะไข่เค็มอ่ะ
อร่อย เพราะว่าน้องติ้มทอดให้
ติ๋ว
ครัวคุณติวเรียกว่าอะไรนะ
เอาคือว่ากันนิ่งเฮ้ย
หนูรู้หนูนั่งย่อยอยู่
ขายคลิปไปหมด ต้องจ่ายตังค์ให้พี่นุ่นด้วยนะ